I Got This From That Book Podcast ชวนหาข้อคิดหลังปิดหนังสือ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ I Got This From That Book Podcast นะครับ ช่วงปลายปลายปีแบบนี้เนี่ยผมว่าหนึ่งในธีมหลักสำคัญนะครับที่หลายๆคนน่าจะเริ่มสนใจกันเนี่ยก็คือเรื่องของความสุขนะ เพราะว่าบรรยากาศถึงแม้ว่าจริงๆมันอาจจะไม่ได้อากาศมันอาจจะไม่ได้เย็นเหมือนกับปีอื่นๆ ซึ่งจริงๆมันก็ไม่มีปีไหนเย็นนะแต่ว่าปีนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันเย็นน้อยกว่าปกติ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับด้วยบรรยากาศด้วยการจัดสถานที่คริสต์มาสอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราเริ่มจะแบบเตรียมความพร้อมสำหรับการเข้าสู่ช่วงของการเฉลิมฉลองนะครับ เพราะงั้นไม่ว่าจะเป็นเพลงที่ฟังนะครับของที่ซื้อ หรือว่าหนังที่ดูเนี่ยบางทีเราจะเริ่มเลือกธีมมาเป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับความสุขอะไรเงี้ยมากขึ้นนะครับ หนังสือเองก็เช่นเดียวกันครับที่เพิ่งออกมาไม่นานนี้นะครับก็ ผมว่าเหมาะกับช่วงปลายปีแบบนี้เลยคือให้ความสุขตามหาเรานะครับหนังสือเขียนโดยพี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันท์ อันนี้เป็นซีรีส์ในหนังสือ Fast Food ธุรกิจนะครับอีกเล่มหนึ่งที่เขียนออกมาได้ดีมากนะครับเนื้อหาแต่ละบทเนี่ยอาจจะไม่ได้ยาวแต่ว่าสไตล์การเขียนของพี่ตุ้มเนี่ยมันก็จะค่อนข้างคมนะครับใช้ตัวหนังสือไม่เยอะแต่ว่าสื่อสารเรื่องราวได้เล่าเรื่องได้แล้วก็มีแง่คิดดีๆมากมายเลย จริงๆแล้วชื่อของหนังสือเล่มนี้เนี่ยครับมันมาจากบทเปิดเลยครับที่พออ่านปุ๊บเนี่ยมันยิ้มตามได้จริงๆนะครับ ผู้เขียนนะเขาเล่าให้ฟังนะครับว่าเขาเคยไปสัมภาษณ์ลุงดำน้ำหยดนะครับซึ่งเป็น เกษตรกรชาวจันทบุรีนะครับที่คิดค้นระบบการให้น้ำแบบหยดซึ่งมันก็เป็นที่มาของเขานะครับที่เรียกว่าลุงดำน้ำหยดเนาะ ไอ้ระบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้เขาสามารถปลูกทั้งพืชทั้งผลไม้แล้วก็สามารถเก็บหอมรอมริบเงินได้มากมายเลยครับจนสามารถที่จะไป ซื้อที่บนเกาะช้างแล้วก็เกาะกูดได้ซื้อด้วยเงินสดด้วยนะครับโอ้เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากทีเดียวเป็นแรงบันดาลใจสำหรับใครหลายๆคนที่ <laughs> กำลังพยายามอยู่อย่างเต็มที่นะครับในปัจจุบัน ก็ลุงดำเนี่ยก็มีรีสอร์ทเป็นของตัวเองนะครับอยู่บนเกาะช้างแล้วก็เกาะกูดด้วย แต่ว่าหนึ่งในความตั้งใจของลุงดำนะครับก็คือการที่เขาอยากจะให้มี ผีเสื้อเนี่ยบินว่อนไปหมดในโรงแรมเขาเนี่ยมันจะได้ดูสวยๆไง แต่จะให้ลุงดำเพาะเลี้ยงผีเสื้อขึ้นมาด้วยตัวเองเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องนะและแถมตัวเขาก็อาจจะยังทำไม่เป็นซะด้วย แต่สิ่งที่เขารู้จากการที่เขาเป็นเกษตรกรมานานนะครับก็คือเขารู้ว่าผีเสื้อเนี่ยชอบดอกเข็ม เพราะฉะนั้นลุงดำเนี่ยก็เลยปลูกต้นเข็มเนี่ยเอาไว้เต็มโรงแรมไปหมดเลยครับทีนี้พอถึงวันหนึ่งที่ดอกเข็มเนี่ยมันผลิบานออกมาเนี่ยผีเสื้อเนี่ยก็จะบินเข้ามาหาไอ้พวกต้นเข็มดอกเข็มเหล่านี้เต็มไปหมดด้วยตัวเองเลยครับ เป็นวิธีคิดที่ผมว่าน่าสนใจดีนะครับคือเขาแค่พลิกมุมมองนิดเดียวนะก็ให้ จากการที่เราต้องมาสร้างเพาะพันธุ์ผีเสื้อออกมาด้วยตัวเองเนี่ยมันก็มีวิธีอื่นๆในการดึงดูดผีเสื้อเข้ามาเหมือนกันนะครับ พี่ตุ้มก็บอกว่าความสุขเองมันก็เช่นเดียวกันนะครับคือหลายคนเนี่ยชอบหาลายแทงนะครับเพื่อที่จะไปตามหาความสุขแต่ความสุขเนี่ยมันยิ่งตามหาเท่าไหร่ในบางทีมันยิ่งไม่เจอนะ แล้วหนึ่งในวิธีที่จะช่วยให้เราพบเจอกับความสุขได้เนี่ยก็คือการปลูกดอกไม้เอาไว้ในใจครับแล้วผีเสื้อแห่งความสุขเนี่ยก็จะบินเข้ามาหาดอกไม้เนี่ยด้วยตัวมันเอง เหมือนกับชื่อหนังสือไงว่าให้ความสุขตามหาเรา ซึ่งไอ้ดอกไม้ในใจในที่นี้นะครับมันก็อาจจะหมายถึงการปรับวิธีคิดนะครับแง่มุมความคิดทัศนคติต่างๆเวลาที่เราเจอความทุกข์เจอปัญหาหรือว่าเจอสถานการณ์อะไรต่างๆรอบตัวเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเรามองมันยังไงนะครับ ไอ้พวกวิธีคิดทัศนคติการมองมุมบวกความคิดประสบการณ์อะไรต่างๆพวกนี้มันก็เหมือนกับปุ๋ยมันเหมือนกับดินมันเหมือนกับ สภาพแวดล้อมต่างๆที่มันทำให้ดอกไม้ในใจเราเนี่ยมันเติบโตขึ้นมาได้นะครับ ทีนี้พอดอกไม้เรามันเติบโตแล้วเนี่ยเวลาเราไปเจอกับสถานการณ์รอบตัวที่มันอาจจะมีปัญหาหรือมันอาจจะมีความเลวร้ายประมาณนึงเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ทุกข์กับมันมากจนเกินพอดีครับเพราะเรายังรู้ไงว่าเฮ้ยถึงแม้สถานการณ์มันจะเลวร้ายมากแค่ไหนเนี่ยจริงๆมันก็อาจจะยังมีมุมบางมุมที่ยังเป็นโอกาสของเราอยู่นะเรายังมีทางรอดเหลือให้พยายามอยู่อีกนะเพื่อที่อาจจะผ่านพ้นมันไปได้อะไรแบบนี้ฮะ เพราะมันก็เหมือนกับที่ผมกล่าวไปเมื่อข้างต้นนะครับว่าความสุขเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนจริงๆแสวงหามันนะครับแต่ว่ายิ่งหาเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งไม่เจอ และอีกมุมนึงนะครับก็คือการที่เราตามหาความสุขเนี่ยมันก็อาจจะหมายถึงว่าทุกวันนี้เราไม่มีความสุขไงเราก็เลยพยายามที่จะวิ่งตามหามัน แต่ถ้าเกิดว่าเราฝึกวิธีคิดฝึกทัศนคติฝึก การมองโลกในแง่บวกไปเรื่อยๆฝึกบ่อยๆนะครับให้เราเกิดความเคยชินแล้วก็เชี่ยวชาญกับมันเนี่ย บางทีความสุขเนี่ยมันอาจจะค่อยๆย่องมาอยู่ในใจเราเงียบๆก็ได้นะครับ ผมขอต่อยอดอีกสักนิดนึงนะครับก็คือการที่บอกว่าเวลาเรามองโลกในแง่บวกมองในมุมบวกเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามองให้ปัญหานั้นนะกลายเป็นปัญหาที่ดีมากๆนะครับคือปัญหาก็คือปัญหาครับเรื่องแย่ๆก็คือเรื่องแย่ๆเราไม่จำเป็นต้องไปหลอกตัวเองว่าเฮ้ยสิ่งที่แย่ๆเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ยมันดีมากเลยเว้ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของฉัน เราก็ไม่จำเป็นต้องไปสุดโต่งขนาดนั้นครับ แต่การมองในมุมบวกหรือว่ามองโลกในแง่บวกเนี่ย มันก็คือการมองโลกตามความเป็นจริงครับให้ลองคิดดูดีๆนะว่าสิ่งรอบตัวเหตุการณ์รอบตัวต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับจริงๆแล้วมันมีทั้งแง่บวกและแง่ลบนะ แต่คนจำนวนมากเนี่ยมักจะไปมองแง่ลบเป็นพิเศษครับ ผมยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่ฝนตกละกัน ฝนตกเนี่ยจริงๆสำหรับบางคนมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบน่าหงุดหงิดรำคาญมากนะครับเวลาคุณจะออกไปไหนแล้วฝนตกมันจะน่าเบื่อมากเลยที่รถก็ติด นะครับรถติดแล้วก็มันก็เปียกดูเฉอะแฉะไปหมดดูไม่สบายตัวไปไหนก็ไม่สะดวกนะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ย ผมเชื่อว่าจริงๆมันก็มีคนอีกมากมายที่รู้สึก มีความสุขมากๆกับการที่ฝนตกเช่นเกษตรกรหรือว่าคนที่ต้องการให้น้ำกับ บรรดาต้นไม้อะไรแบบนี้ฮะ เห็นไหมครับว่าจริงๆเหตุการณ์เดียวกันนะจริงๆมันส่งผลทั้งในแง่ดีแง่ร้ายกับคนไม่เหมือนกันนะมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองมันยังไง แต่ทีนี้คำถามก็คืออ้าวเราสมมุติถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ ต้องการจะไปธุระล่ะแล้วฝนตกปุ๊บเราก็เดินทางลำบากไม่สบายตัวต้องทำยังไงอ่ะ บางทีก็ไม่แน่นะครับมันอาจจะเป็นโอกาสให้คุณเนี่ยเดินใต้ร่มกับคนที่คุณชอบก็ได้นะมันก็เป็นมุมนึงที่ มีความสุขแปลกๆดีเหมือนกันนะครับจริงๆผมว่าแค่เรามองหามุมอะไรแบบนี้จริงๆมันอาจจะไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีนักแต่ว่าเอาละให้มองหามุมอะไรแบบนี้ในเหตุการณ์ต่างๆมันมีทั้งแง่ดีแง่ร้ายเกิดขึ้นในทุกสถานการณ์อยู่แล้วครับ เนื้อหาในบทดังกล่าวนะครับมันก็ทำให้ผมต่อยอดออกมาเป็นข้อคิดได้นะครับว่าการลดความทุกข์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของความสุขเหมือนกันนะ โดยปกตินะครับเรามักจะคุ้นเคยกับการถามตัวเองนะครับว่าอะไรที่มันทำให้เรามีความสุขกันแน่นะทีนี้พอเราหาคำตอบนี้ออกมาได้เนี่ยเราก็จะไปวิ่งไล่ตามสิ่งเหล่านั้นครับ มันเหมือนกับเด็กจำนวนมากเลยนะที่โดนถามว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรพอเด็กมันเค้นคำตอบออกมาตอบให้ผู้ใหญ่พอใจปุ๊บเนี่ยจริงๆคำตอบนั้นนะเด็กอาจจะไม่ได้ชอบก็ได้นะแต่พอตอบปุ๊บเนี่ย มันก็เหมือนมีจิตวิทยาหรืออะไรบางอย่างที่มาหลอกให้เด็กคนนี้ทำตามเส้นทางที่เคยตอบผู้ใหญ่คนนี้เอาไว้มันทำให้เด็กคนนี้ไม่ได้เจอกับเส้นทางที่ตัวเองอยากจะเป็นจริงๆนะครับผมว่าจริงๆอันนี้คล้ายๆกันคือเราตอบว่าความสุขสมมติว่า เราตอบออกไปนะว่าความสุขเนี่ยคือการมีเงินเยอะๆ เราก็จะไปวิ่งตามหาวิธีอะไรก็ตามที่มันทำให้เรามีเงินเยอะๆได้ไม่ได้บอกว่าเงินไม่สำคัญนะครับแต่ว่าพยายามจะชี้ให้เห็นนะครับว่าระหว่างที่เราวิ่งตามไอ้ความสุขไอ้เงินเหล่านี้อยู่เนี่ย เราอาจจะลืมไปก็ได้นะครับว่าไอ้ความทุกข์ระหว่างทางเนี่ยมันมาเกาะหลังเราเต็มไปหมดเลยนะฮะ รู้ตัวอีกทีเนี่ยโอ้โหเราแบกความทุกข์ไว้แบบเยอะมากๆแล้วสุขภาพจิตพังหมดแล้วก็มีเหมือนกัน หนังสือเล่มนี้จริงๆไม่ได้บอกให้เราเลิกตามหาความสุขไปเลยเลิกหาคำตอบไปเลยนะครับว่าความสุขคืออะไร แต่บางทีระหว่างที่เราวิ่งตามสิ่งที่เราเชื่อนะครับว่ามันคือความสุขของเราเนี่ยอย่าลืมหาวิธีจัดการกับความทุกข์ที่มันเพิ่มเข้ามาระหว่างทางด้วยครับเพราะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามคุณจะต้องเจอปัญหาคุณจะต้องเจออุปสรรคแน่นอนชีวิตมันคือการแก้ปัญหาคุณอาจจะเจอคนดูถูกนะครับทำอะไรผิดพลาดมากมายทำอะไรก็ไม่สำเร็จล้มเหลวเยอะแยะเต็มไปหมด แต่อย่าลืมหาบทเรียนจากมันครับแล้วก็พยายามลดผลกระทบที่สิ่งเหล่านี้ มันมีต่อจิตใจของเรา เพราะผมเชื่อว่านี่คือ หนึ่งในองค์ประกอบหลักเหมือนกันนะครับที่จะทำให้เรามีความสุขได้แล้วก็ไปถึงความสุขได้นะครับ และนี่ก็คือบทเปิดของหนังสือนะครับที่ผมอ่านแล้วรู้สึกว่ามันก็คือเขาเลือกถูกจริงๆนะครับที่เอาบทนี้มาเป็นบทเปิดเนี่ยมันทำให้เราเห็นภาพรวมของหนังสือแล้วก็ยิ้มตามไปได้ด้วยเลย มาเข้าสู่เนื้อหาส่วนที่ผมชอบอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือผู้เขียนเขาเล่านะครับว่าเขาเคยคุยกับผู้บริหาร2คนนะครับที่ คนนึงเนี่ยเป็นผู้บริหารบริษัทก่อสร้างขนาดกลางนะครับที่มีลูกน้องเยอะพอสมควร แต่ประเด็นคือผู้บริหารคนนี้เนี่ยเขามีความละเอียดรอบคอบมากๆนะครับแล้วก็เป็นคนเจ้าอารมณ์มากด้วยส่วนผู้บริหารอีกคนเนี่ยเป็นผู้อาวุโสชื่อพี่ประสาน พี่ประสานเนี่ยเคยคุมโรงงานผลิตรองเท้ายักษ์ใหญ่ของเมืองไทยนะครับแล้วก็มีลูกน้องแบบเยอะมากๆเช่นกัน แต่ความแตกต่างก็คือพี่ประสานเนี่ยเป็นคนใจเย็นแล้วก็มีประสบการณ์เยอะมากนะครับ เรื่องมันก็เล่าโดยการที่ผู้บริหารคนแรกเนี่ยเดินมาปรึกษาพี่ประสานครับว่าเฮ้ยเนี่ยจะทำยังไงดีไม่รู้ลูกน้องเนี่ยทำงานไม่ได้ดั่งใจเลยแล้วก็ไม่มีความละเอียดรอบคอบ ตัวเขาก็เลยปล่อยงานไม่ได้ต้องลงไปดูทุกรายละเอียดดูทุกขั้นตอนมันก็เลยทำให้บริษัทของเขาเนี่ยมันขยายต่อไปได้ยากครับ พี่ประสานเนี่ยก็เลยยกตัวอย่างเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังครับเขาบอกว่าสมมติถ้าเกิดเรายืนอยู่บนบันไดขั้นที่1นะครับแล้วเอาเหรียญเนี่ยวางไว้ที่พื้นเนี่ยเราจะมองเห็นเหรียญเนี่ยชัดเจนเลยครับเห็นรายละเอียดได้ว่ามันมีอะไรอยู่ในเหรียญนั้นบ้างพูดถึงในประเด็นที่คุณไม่ได้สายตาสั้นอะไรเงี้ยนะฮะ แต่พอคุณก้าวขึ้นสู่บันไดขั้นที่2เนี่ย คุณจะเห็นเหรียญแค่ลางๆแล้วว่าเป็นหัวหรือก้อยแต่คุณจะไม่เห็นรายละเอียดในนั้นละ พอก้าวไปสู่บันไดขั้นที่3เนี่ยคุณอาจจะเห็นมันแค่เหรียญครับแต่ไม่รู้ว่าด้านไหนมันคือหัวหรือก้อยกันแน่ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณยิ่งขึ้นบันไดสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยคุณก็จะเห็นรายละเอียดของเหรียญน้อยลงเรื่อยๆครับจนมาถึงขั้นหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะเห็นมันเป็นแค่จุดดำๆที่พื้นก็ได้ แต่สิ่งที่คุณจะเห็นมากขึ้นนะครับก็คือทัศนียภาพรอบๆครับว่ามันมีอะไรบ้างมันไกลสุดลูกหูลูกตามากแค่ไหน ให้จินตนาการว่าบันไดอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะโผล่พ้นขอบกำแพงขึ้นไปแล้วเราก็จะมองเห็นโลกกว้างไกลเต็มไปหมดเลยมากกว่าแค่เหรียญเหรียญเดียวเยอะครับ ข้อสรุปของเรื่องนี้นะครับที่พี่ประสานเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือหากเราทำงานที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ รายละเอียดเนี่ยต้องลดลงครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่น้อยลงเลยนะเอารายละเอียดทุกเม็ดมากเหมือนเดิมเนี่ยเราก็จะต้องวิ่งขึ้นลงไปดูเหรียญอย่างเงี้ยตลอดเวลาครับแล้วมันทำให้เราเหนื่อยมากแล้วจริงๆถามว่าคุ้มไหมล่ะมันอาจจะไม่คุ้มก็ได้นะครับ ซึ่งผมก็เคยเห็นหัวหน้าของผมหลายๆคนนะครับที่ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นคนที่โอ้โหละเอียดมากๆนะโหดูทุกเม็ดทุกหน่วยเลยแต่พอเขาก้าวขึ้นไปสู่อีกตำแหน่งหนึ่งที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเนี่ยเฮ้ยรายละเอียดพวกนี้เขาต้องลดลงจริงๆนะครับแล้วก็ไปมองเรื่องที่มันใหญ่มากขึ้นพยายามหาทิศทางมากขึ้นว่าทีมจะต้องไปทางไหนบริษัทจะต้องไปทางไหน เอาภาพใหญ่ไว้ก่อนกำหนด direction ให้ชัดเจนแล้วก็ส่วนเรื่องรายละเอียดเนี่ยค่อยๆเทรนคนขึ้นมาจัดการกับรายละเอียดให้มัน ดีที่สุดเท่าที่มันจะทำได้อะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่ตัวเขาจะต้องมาดูรายละเอียดทุกเม็ดทุกหน่วยอยู่ตลอดเวลาเพราะไม่งั้นเนี่ย เขาจะเสียเวลาไปทำงานที่มันสำคัญกว่ามากๆเลยนะครับ ทีนี้พอจบเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยผู้บริหารเจ้าอารมณ์ก็ได้คำตอบไปแล้วแต่ทีนี้ก็มีคำถามใหม่มาถามอีก เขาถามว่าเนี่ยหัวหน้างานของเขานะมาขอขึ้นค่าน้ำมันนะครับให้กับพนักงานส่งเอกสารเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยต้องวิ่งงานเยอะขึ้นแล้วก็ค่าน้ำมันก็แพงขึ้นด้วยก็เลยมาขอขึ้น500 บาท ผู้บริหารเจ้าอารมณ์เนี่ยก็ถามกลับไปเลยครับว่าเฮ้ยมาขอขึ้นอย่างเงี้ยตรวจสอบหรือยังว่าพนักงานส่งเอกสารเนี่ยมันเดินทางไปไหนบ้างระยะทางแต่ละที่เดินทางไปกี่กิโลแล้วจริงๆแล้วใช้น้ำมันเท่าไหร่ใช้น้ำมันเท่าไหร่ถ้าเกิดเราให้ไป500เนี่ยมันคุ้มไหมไอ้ส่วนที่เขาใช้จริงมันถึง500หรือเปล่าหรือจริงๆแล้วมันอาจจะถูกกว่านั้นก็ได้ พอถามไปแบบนี้นะหัวหน้างานแน่นอนก็ไม่พอใจครับแล้วก็กลับไป พี่ประสานเนี่ยก็เลยถามกลับไปนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยหัวหน้างานคนนี้ทำงานดีไหม ผู้บริหารที่ใจร้อนเนี่ยก็ตอบเลยนะครับว่าเฮ้ยดีมากแล้วก็ไล่ข้อดีของหัวหน้างานคนนี้ออกมาได้เต็มไปหมดเลย พี่ประสานก็เลยถามต่อนิ่งๆครับว่า คุณไปงานศพพ่อของเพื่อนร่วมงานเพราะอะไร ผู้บริหารคนนั้นก็งงไปเลยนะครับตอนผมอ่านผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันเขาพิมพ์ผิดหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันฉีกเรื่องได้ขนาดนี้นะครับทีนี้พี่ประสานเนี่ยก็เลยเฉลยต่อครับว่าโดยปกติเนี่ยเราไม่ได้ไปงานศพเพราะเห็นแก่คนตายนะแต่เราไปเพราะเห็นแก่คนเป็นต่างหากครับ บางทีเราไปงานศพของใครเนี่ยเราไม่รู้จักคนตายด้วยซ้ำนะครับแต่เราเป็นห่วงความรู้สึกของคนเป็นที่เพิ่งสูญเสียไปและการที่เราไปเนี่ยก็เป็นการแสดงน้ำใจอย่างหนึ่งเป็นการสานสัมพันธ์อย่างหนึ่งบริหารความสัมพันธ์อย่างหนึ่งว่าเฮ้ยฉันอยู่ตรงนี้นะฉันอยู่กับเธอฉันอยู่เคียงข้างเธออะไรประมาณนี้เป็นการให้เกียรติกันนะครับ พี่ประสานก็พูดต่อครับว่าเรื่องเงิน500บาทเนี่ยก็เหมือนกันนะครับให้คิดว่ามันคือแค่500บาทเอง การที่หัวหน้างานเดินมาขอขึ้นเนี่ยแสดงว่าเขาตัดสินใจมาแล้วนะครับว่า การขอเพิ่ม500บาทเนี่ยเป็นเรื่องที่เหมาะสมที่จะให้กับพนักงานส่งเอกสารเขาคิดมาแล้วครับและที่สำคัญคือการขอขึ้นเงินอะไรสักอย่างในคนไทยเนี่ยผมว่ามันเป็นการที่เราต้องรวบรวมความกล้ามากๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะถูกต้องหรือไม่ก็ตามอย่าเพิ่งไปตัดสินใจครับ เงิน500บาทเนี่ยให้ไปก่อนให้เพื่อเห็นแก่หัวหน้างานไปก่อนครับ ในบางกรณีเราต้องเห็นแก่คนมากกว่าเหตุผลนะเพราะว่าความรู้สึกของคนที่ทำงานดีเนี่ยมันมีค่ามากกว่าเงิน500บาทเยอะมากนะครับ โอ้โหเรียกว่าเป็นเรื่องเล่าที่คมคายมากๆนะครับตามสไตล์พี่ตุ้มเลยแล้วมันก็ทำให้ผมต่อยอดออกมาเป็นข้อคิดได้นะครับว่า สิ่งที่ทำให้เราต่างจากเครื่องจักรเนี่ยก็คือความเป็นมนุษย์ครับ ผมเคยเจอคนคนหนึ่งนะครับที่คุยด้วยเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ใช้แต่เรื่องความเป็นเหตุเป็นผลแบบอย่างเดียวเลยนะใช้อยู่ตลอดเวลา ฟังเผินๆเนี่ยดูเหมือนดีนะครับแต่ว่าผมพอเวลาทำงานกับคนคนนี้แบบตลอดเวลาแล้วเนี่ย คุยเรื่องอะไรก็จะอะไรเอะอะไรเป็นความเป็นเหตุเป็นผลอย่างเดียวต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ เหนื่อยนะครับ <laughs> จริงๆเหนื่อยมากนะเพราะว่าจริงๆในบางงานหรือบางสถานการณ์เนี่ยเราอาจจะต้องใส่ อารมณ์ลงไปด้วยเหมือนกันนะครับเรามีความเป็นมนุษย์เหมือนกันมนุษย์เนี่ยมีอารมณ์ความรู้สึกนะครับแล้วเราก็ควรจะยอมรับมันนะนั่นต่างหากที่มันทำให้เรามีความเป็นมนุษย์เราเป็นมนุษย์ถูกไหมฮะ ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับสมมุติว่าคุณเพิ่งจะสูญเสียคนที่รักไปนะโอ้โหคุณเสียใจมากนะแต่ว่าคุณไม่มีวันลาบริษัทไม่ได้มีสวัสดิการให้คุณลาเพื่อไปฮีลใจตัวเองอะไรแบบนี้ แล้วคุณก็มาทำงานแบบไม่เต็มร้อยอ่ะคือมีความเศร้าทางใจอยู่ทำงานมันก็มีผิดพลาดบ้างเป็นธรรมดาอย่างนี้ แล้วทุกๆคนเนี่ยโอ้โหแบบลุมต่อว่าคุณหนักมากนะครับว่าเฮ้ยทำไมไม่แยกเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานนะคุณมาทำงานนี่มันคือเวลางานคุณอยากจะเศร้าคุณไปเศร้านู่นสิหลังจากเลิกงานสิ คุณว่าสังคมที่ทำงานแบบนี้เนี่ยมัน <laughs> คุณรู้สึกยังไงครับ หรือจริงๆไม่จำเป็นต้องสูญเสียก็ได้นะครับเอาแค่ว่าคนในครอบครัวคุณป่วยหนักอยู่เนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วไม่มีใครเห็นใจคุณเลยนะทุกคนจ้องแต่ว่าเฮ้ยงานได้ยังงานได้ยังไม่มีใครถามถึงความรู้สึกคุณเลยเนี่ย ผมว่ามันเป็นสถานการณ์มันเป็นสถานที่ทำงานที่ดู อึดอัดเหมือนกันนะครับเอาจริงๆเราไม่ใส่อารมณ์ความรู้สึกเราไม่ใส่ความเป็นมนุษย์ลงไปเลยอ่ะหรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเช่นสมมุติว่า ยังไงดีสมมุติคุณทำคอนเทนต์อย่างเงี้ยคุณเขียนบทความแล้วคุณเขียนพาดหัวไปว่าเจาะลึกอารมณ์ความรู้สึกมาจากไหนแล้วในบทความคุณก็พูดถึงเรื่องฮอร์โมนต่างๆที่มันส่งผล ว่า มันทำให้คุณรู้สึกยังไงอะไรแบบเนี้ย ทีนี้ก็มีคนเดินมาคอมเมนต์งานคุณว่าเฮ้ยเขียนยังไงไม่ได้คอนเทนต์นี้เนี่ยมันยังไม่ได้เจาะลึกไปในเชิงชีววิทยาเลยนะคุณเจาะลึกแค่จิตวิทยาอย่างเดียวเพราะฉะนั้นอันนี้จึงไม่สมเหตุสมผลเนี่ยจะไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีนะครับแล้วก็ผมไม่ได้บอกว่าคนนี้ผิดด้วยนะแต่พยายามจะชี้ให้เห็นนะครับว่าบางทีการใส่อารมณ์ลงไปด้วยมันอาจจะช่วยให้งานเนี่ยดูมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นไม่ใช่เขียนไปทื่อๆนะครับสมมติถ้าเกิดเราใช้ความเป็นเหตุเป็นผลในการ เขียนพาดหัวของคอนเทนต์นี้แบบเป็นเหตุเป็นผลมากๆเลยนะแบบไม่มีอารมณ์เลยนะผมก็อาจจะต้องเขียนว่า ความสัมพันธ์ระหว่างมุมมองด้านจิตวิทยาและความรู้สึกของมนุษย์วงเล็บและชีววิทยาเบื้องต้นอะไรแบบนี้คือมันดูน่าเบื่อมากนะครับถ้าเกิดเราไม่มีความเป็นมนุษย์ไม่มีอารมณ์ลงไปในงานตัวนี้เลย ในขณะที่อีกมุมนึงเนี่ยคนทำงานที่เชื่อเรื่องความคิดสร้างสรรค์มากๆหรือจริงๆไม่จำเป็นต้องเชื่อมากๆแค่แบบคนที่ทำงานนี้ขึ้นมาด้วยความตั้งใจอ่ะเขาก็อาจจะท้อได้นะครับเวลาโดนคอมเมนต์ที่ ปัดตกความตั้งใจหรือว่าไอเดียของเขาเลยโดยใช้มุมมองของคนที่มีอำนาจตัดสินใจอย่างเดียวนะครับ เหมือนเราตั้งใจทำงานอะไรสักอย่างขึ้นมา กว่าจะผ่าน approve กว่าจะผ่านขั้นตอนอะไรมากมายแล้วไปถึงหัวหน้าบนสุดบอกไม่ชอบจบอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกโหมันเจ็บปวดจังเลยเราปั้นมาตั้งแต่แรกใช่ไหมอารมณ์ความรู้สึกมันจึงเป็นสิ่งสำคัญกับการทำงานนะครับความเป็นมนุษย์เนี่ยมันจึงเป็นสิ่งสำคัญเช่นกันนะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็เลยอยากจะให้ทุกๆคนนะครับคิดถึงประเด็นนี้เนี่ยเอาไว้ด้วยเรื่องทักษะความเป็นเหตุเป็นผลในจริงๆปัจจุบัน AI มันเก่งกว่าเราเยอะมากครับโปรแกรมอะไรเงี้ยมันเก่งกว่าเราเยอะมากทีเดียว แต่อารมณ์ความรู้สึกความเป็นมนุษย์เนี่ย ผมว่าจริงอนาคตเนี่ยมันอาจจะทำได้ก็ได้นะพวก AI อ่ะแต่ผมว่าณปัจจุบันเนี่ยมนุษย์ยังคงทำได้ดีกว่าครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราใส่ความเป็นมนุษย์ลงไปเยอะๆนะครับทั้งเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย ผมเชื่อว่าชีวิตเราก็จะมีความสุขได้มากขึ้น อันนี้ก็คือเนื้อหาส่วนที่2นะครับที่ผมอ่านแล้วรู้สึกว่าชอบมากๆเลยนะให้ข้อคิดอะไรที่ดีๆมากมายซึ่งผมเชื่อนะครับว่าหลายๆคนที่อ่านเรื่องเดียวกันเนี่ยก็อาจจะได้มุมมองข้อคิดอะไรที่มันแตกต่างจากผมมากพอสมควร เนื้อหาส่วนที่3นะครับที่ผมชอบจากหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็เป็นแง่คิดดีๆมากๆนะครับในการใช้ชีวิตให้มีความสุขเลย พี่ตุ้มเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังนะครับว่าเวลามีน้องมาปรึกษาปัญหาชีวิตมาระบายความรู้สึกว่าเอ๊ะมีคนนั้นไม่ชอบเรามีคนนี้นินทาเราคนนี้ความรู้สึกไม่ดีกับเราคนนี้เกลียดเราอะไรแบบเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจริงๆปัญหาทุกอย่างมันก็เป็นเรื่องคนนี่แหละ พี่ตุ้มก็เลยบอกนะครับว่าเขามักจะเริ่มด้วยการตั้งคำถามครับว่า แน่ใจได้ยังไงว่าคนนั้นทำอย่างนี้แน่ใจได้ยังไงว่าคนนี้คิดอย่างนั้น เห็นกับตาไหมได้ยินกับหูหรือเปล่าหรือแค่ฟังเขาเล่าต่อๆกันมาและไอ้เรื่องเล่าเรื่องนี้ ฟังมาแค่เรื่องเดียวแล้วก็เชื่อไปเลยหรือเปล่าหรือมันมีหลายๆเรื่องที่ทับถมกันจนเรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องจริง พอโดนคำถามเยอะๆแบบนี้เนี่ยนะครับคนที่มาปรึกษาเนี่ยก็อาจจะเริ่มลังเลแล้วพอลังเลปุ๊บเนี่ยพี่ตุ้มก็จะพูดหลักคิดของเขาให้ฟังครับหลักคิดที่เป็นคาถาประจำใจของพี่ตุ้มเลยนะครับก็คือลิ้นชัก3ใบครับ ในชีวิตของพี่ตุ้มเนี่ยก็จะมีลิ้นชักอยู่3ใบอยู่ในใจลิ้นชักแรกเนี่ยก็คือใช่ลิ้นชักที่2ก็คือไม่ใช่และลิ้นชักที่3ก็คือไม่แน่ใจครับ ให้ลองคิดภาพตามไปเลยก็ได้นะครับว่ามีลิ้นชักอยู่ในใจของเรามี3ชั้นติดป้ายไปข้างหน้าเลยใช่ไม่ใช่และไม่แน่ใจ3อันเรียงกัน ทีนี้เวลาเรารับข้อมูลอะไรเข้ามาก็ตามนะครับให้เอามาจัดใส่ลิ้นชักเหล่านี้เลย อะไรที่มันเป็นเรื่องจริงชัดแน่นอนเช่นแบบเราได้ยินกับหูเลยว่าคนนี้แบบยืนด่าเราให้คนอื่นฟังอ่ะเราแอบได้ยินอย่างเงี้ยอันนี้ก็ใส่ไปในลิ้นชักใช่ได้เลยครับ ส่วนอะไรที่มันไม่ใช่แบบชัดเจนว่ามันไม่ใช่อ่ะ เช่นแบบมีคนกล่าวหาว่าเราเนี่ยไปขโมยเงินหัวหน้าเรารู้ดีอยู่แก่ใจว่าเราไม่ได้ทำแบบนั้นเนี่ยก็ให้ใส่ไปในลิ้นชักที่ชื่อว่าไม่ใช่ได้เลย แต่พี่ตุ้มบอกว่าคนที่มีความสุขกับชีวิตมากๆนะครับจะต้องมีลิ้นชักที่3ก็คือไม่แน่ใจเนี่ยใหญ่ที่สุดครับใจความสำคัญของมันก็คืออย่าไปด่วนสรุปอะไรที่มันยังไม่ชัดเจนอะ ให้พยายามค่อยๆสะสมข้อมูลไปเรื่อยๆจนมันชัดเจนมากขึ้นครับว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันใช่หรือไม่ใช่กันแน่ถ้ามันชัดเจนแล้วเราค่อยย้ายจากลิ้นชักไม่แน่ใจเนี่ยไปใส่ในใช่หรือไม่ใช่ แต่คนจำนวนมากเนี่ยผมว่าเขาอาจจะทำตรงกันข้ามนะครับก็คือรับอะไรมาปุ๊บเนี่ยก็ใส่ไปในใช่กับไม่ใช่ก่อนไอ้ไม่แน่ใจเนี่ยไม่ค่อยมีหรอกเราตัดสินไปแทนก่อนแล้วว่าเนี่ยใช่เนี่ยคนนี้ไม่ชอบเราไอ้เนี่ยคนนี้เกลียดเราไอ้คนนี้มันจ้องจะทำร้ายเราเราใส่ไปในลิ้นชักใช่ก่อนละ หรือบางทีนะครับคุณอาจจะแค่ขอความช่วยเหลือจากใครสักคนนะคนนั้นเขาอาจจะติดธุระอะไรบางอย่างที่ช่วยเราไม่ได้ในทันทีเนี่ยเราอาจจะคิดไปเลยนะครับว่าโอ้โหเนี่ยเขาต้องเกลียดฉันแน่ๆเขาไม่รักฉันแน่ๆนะครับแล้วก็จัดใส่ลิ้นชักใช่ไปเลยนะครับถ้าคิดแบบนี้เนี่ยโอ้โหทุกทันทีเลยแต่ถ้าเกิดคิดแบบพี่ตุ้มนะครับก็คืออะไรที่ก็ตามที่ข้อมูลมันยังไม่ชัดเจนเนี่ยอย่าไปด่วนตัดสินใส่ไปในไม่แน่ใจก่อนการทำแบบนี้มันจะทำให้เราไม่ตัดสินคนเร็วเกินไปครับ ความทุกข์เนี่ยมันก็จะเดินทางช้าลงหน่อยชอบคำนี้มากนะครับความทุกข์ก็จะเดินทางช้าลงหน่อย เพราะจริงๆเราไม่มีวันรู้หรอกครับว่าคนคนนี้ด่าเราจริงไหมเกลียดเราจริงไหม จากข้อมูลที่มันยังไม่ชัดเจนมากพอ เพราะฉะนั้นข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปทุกข์กับมันครับให้ใส่ไว้ในลิ้นชักไม่แน่ใจไปก่อนนั่นเอง หลักคิดนี้เนี่ยมันก็ทำให้ผมต่อยอดออกมาเป็นข้อคิดได้นะครับว่า ยิ่งตัดสินคนอื่นไวความทุกข์ใจยิ่งตามมาครับคือการตัดสินคนอื่นเนี่ยมันจะทำให้ความคิดในหัวของเราหลังจากนั้นเนี่ยมันต่างออกไปได้เลยนะสมมุตินะครับว่าถ้าเกิดคุณเราได้ยินมาว่านาย A เนี่ยแอบเอาเราไปนินทาลับหลังแล้วเราเชื่อเลยนะเราฟังมาจากอีกคนนึงอีกทีนึงนะครับไม่ใช่นาย A นะเราฟังมาจากนาย B แล้วเราเชื่อเลยปุ๊บเนี่ยความคิดหลังจากนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นโอ้โหดูสินี่ฉันอุตส่าห์เชื่อใจมันมากๆเลยนะช่วยเหลือมันมาตลอดแล้วก็ มันทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงเนี่ยคือมันเลวแค่ไหนดูสิโอ้จิตใจเราจะพังไปหมดเราจะหงุดหงิดรู้สึกแย่แล้วก็เสียใจอะไรคือไปกันใหญ่เลยครับแต่ในทางกลับกันนะครับถ้าเกิดเราไม่ตัดสินอะไรเลยนะเราก็แค่ใส่มันไปในลิ้นชักของความไม่แน่ใจก่อนเนี่ยความคิดหลังจากนั้นเนี่ยมันจะต่างออกไปเป็นคนละเรื่องเลยนะครับเช่น คนนี้มันด่าเราลับหลังเหรอมัน จะเป็นไปได้ยังไงคือปกติเขาก็ดูไม่น่าจะใช่คนแบบนั้นนะแล้วท่าทีที่เขามีต่อเรามันก็ดูปกติดีไม่ได้มีพิรุธไม่ได้มีท่าทีอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งตัดสินดีกว่าเขาอาจจะไม่ได้ว่าอะไรเราก็ได้เห็นไหมครับว่าจริงๆอารมณ์มันแตกต่างกันมากเลยนะจากการที่นาย B มาเล่าให้เราฟังเรื่องเดียวกันว่านาย A เอาเราเป็นนินทาลับหลัง อารมณ์เราต่างกันมากพอคิดแบบนี้เนี่ยความทุกข์มันก็ยังไม่เกิดขึ้นทันทีไงเราก็จะใจเย็นขึ้นอีกหน่อยนึงค่อยๆสะสมข้อมูลไปเรื่อยๆวันนึงเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นชัดเจนก็ได้นะครับว่าคนคนนี้ไม่ได้ว่าอะไรเราเลยครับถูกใส่ร้ายเฉยๆเขายังคงเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพที่ดีกับเราเหมือนเดิมนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็อยากจะฝากหลักคิดของพี่ตุ้มเอาไว้นะครับลิ้นชัก3ใบที่ทุกคนควรมี และนี่ก็คือเนื้อหาที่ผมเลือกมา พูดกันในพอดแคสต์ตอนนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีเนื้อหาอีกมากมายหลายบทเลยนะครับที่ผมอยากจะเอามาเล่าให้ฟังเพราะว่าชอบมากแต่ว่า ก็ไม่อยากจะให้มันยาวเกินไปแล้วก็เนื้อหาส่วนอื่นๆเนี่ยที่มันดีๆเรื่องเล่าอะไรต่างๆที่เขาไปสัมภาษณ์คนมาหรือว่าแง่คิดดีๆต่างๆเนี่ยก็อยากจะให้ลองอ่านกันเอาเองนะครับ หนังสือนี่จริงๆขนาดมันไม่ได้หนามากนะครับแต่มันเต็มเปี่ยมไปด้วยแบบโอ้โหข้อคิดอะไรเยอะแยะมากมายเลยแค่แบบ200หน้าเนี่ย เพิ่มเติมนิดนึงก็คือสมมุตินะครับว่าถ้าเกิดคุณเคยฟังรายการของพี่ตุ้มหรือเคยได้ยินเสียงพี่ตุ้มเนี่ยเวลาอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับความพิเศษเลยก็คือคุณจะได้ยินเสียงพี่ตุ้มในหัวไปด้วยนะครับตามที่คุณอ่านไปเลยซึ่งมันทำให้คุณรู้สึก มีอรรถรสในการอ่านมากครับเหมือนกับเราฟังรายการของพี่ตุ้มหรือว่าฟัง พี่ตุ้มสัมภาษณ์พูดแนวคิดอะไรอยู่ให้ฟังเลยนะครับ สำหรับ EP นี้ก็คงจะไม่ได้ยาวอะไรมากนะครับแต่ว่าก็เช่นเคยนะครับถ้าเกิดว่าใครฟังแล้วชอบเนี่ยก็อยากจะฝากกด Subscribe กันไว้ให้หน่อยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณคิดว่ามันเป็นประโยชน์เนี่ยก็อยากจะแชร์ให้คนอื่นๆบ้างก็ยินดีนะครับแล้วก็จะขอบคุณมากเช่นกันสำหรับผู้ที่ชอบฟังเป็นคลิปสั้นๆนะครับก็เรามีช่องทางใน TikTok ด้วยนะครับสามารถไปกดติดตามกันได้ I got this from that book เหมือนกันหรือว่าใครชอบอ่านในเพจ Facebook อะไรแบบนี้เราก็มีเพจ I got this from that book เช่นเดียวกันนะครับลองกดเข้าไปติดตามกันได้แล้วก็จะมีคอนเทนต์ลงอยู่เป็นระยะท้ายที่สุดนะครับก็อยากจะฝากทุกๆคนนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับว่าคิดยังไงกับ EP นี้คิดยังไงกับรายการอยากให้มีการปรับยังไงบ้างอยากให้สั้นกว่านี้อยากให้ยาวกว่านี้ หรืออยากให้รีวิวหนังสือเล่มไหนนะครับก็ฝากแนะนำกันเข้ามาด้วยนะครับผมจะได้ทำคอนเทนต์ให้มันพัฒนายิ่งขึ้นต่อไปไอพวกคอนเทนต์ feedback ที่เป็นข้อติชมที่มันสร้างสรรค์เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญมากแล้วก็มีค่ามากนะครับถ้าท่านมีความเห็นยังไงเนี่ยก็อยากจะฝากทุกๆคนแสดงความเห็นกันเข้ามาหน่อยนะครับสำหรับ EP นี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับสวัสดีครับ